สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามผมนะครับผม นี่ วันนี้ จะบิน จะบินที่สุโขทัยครับผม ตอนนี้อยู่ที่ สถานี สนามบินดอนเมืองครับผม จะไปที่บ้านครับ ที่สุโขทัยครับผม ไปไทยไปทำไม อะไรยังไง ปาติ ก็ จำ ที่อัด คลิปวิดีโอเกี่ยวกับต้นไม้ที่ถ่ายทำให้ดูตอนนั้นได้ไหมครับ เออตอนนั้นมันยังเหลืออีกสี่ต้นที่ยังไม่ได้เอาขึ้น จากที่ผมไปขุดไว้นะครับผม อันนี้ฝนมันเริ่มหยุดแล้วครับ ก็เลยได้ลงไป ยกต้นไม้อีสี่ต้นขึ้นไปไว้บ้าน บ้าน เจ้าของต้นไม้ครับที่เขาสั่งซื้อไว้นะครับผม ก็เลยได้ กลับบ้าน ก็ ช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อยครับกรุงเทพ ช่วงนี้ก็เอาเจ้า นำโชคหรือว่าแท็กซี่สายลุยนะครับผม กลับบ้านก่อนครับ กลับก็ประมาณ ห้าหกวันครับผม ห้าหกวันถึงจะกลับเข้ามาในกรุงเทพใหม่นะครับผม ท่านใดสนใจจะไปไหน ก็ยังติดต่อมาได้เหมือนเดิมนะครับผม แท็กซี่สายลุยรับจ้างทั่วไทยไปกับเจ้านำโชคครับผม คันนี้มีแต่ลุยครับผม ใครได้ขึ้นคันนี้รับรองว่าปลอดภัยนะครับผม ปลอดภัยไร้ห่วง ไม่ว่าจะไปเหนืออีสานใต้ ไปมาหมดแล้วครับผม คือเอาง่ายๆวิ่งจนพุนหมดแล้วครับผม <laughs> เดือนหน้าสิ้นเดือนสิ้นเดือนหน้าก็ จะไปที่หนองคายนะครับลูกค้าได้จองคิวไว้แล้วครับผม สิ้นเดือนครับ กลับมาจากบรูไนครับผม กลับมาจากบรูไนสิ้นเดือน แล้วก็จะรับไปที่หนองคาย สิ้น สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับไม่ใช่สิ้นเดือน พฤษภาสิ้นเดือนมิถุนา เดี๋ยวได้เจอกันแน่ครับ ไม่ได้ไปนานแล้วครับผม หนองคาย ช่วงนี้ก็ มันก็ จะดีขึ้นก็ ว่า จะไม่ดีก็ มันยังไงไม่รู้ครับ ช่วงนี้ก็หากินจะค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับผม แต่ก็ต้องสู้ครับผม สู้กันไปครับผม วันนี้ก็ จะได้กลับบ้านแล้ว กลับไปหาเงินครับ <laughs> ไม่ใช่กลับไปพักก่อนนะครับกลับไปทำงาน เดี๋ยวไปถึงที่นู่นผมจะถ่ายทำ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับต้นไม้สี่ต้นที่ยังไม่ได้ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะไปยกยกขึ้น เอามาไว้ที่บ้านที่เขาสั่งซื้อไว้นะครับผม ถือโอกาสได้ไปดูมันด้วยครับมันที่ปลูกไว้ครับผม มันที่ปลูกไว้เป็นยังไงมั่ง ปีนี้คงจะดีอยู่นะครับผม ครั้งที่แล้วก็ได้ไปถ่ายให้ดูแล้วนะครับผมที่ไร่มันของผมครับผม แปดไร่ครับผมทำไม่เยอะครับ มรดก ปู่ย่าตายาย เหลือสืบทอดมา จนถึงลูกหลานแปดไร่ครับผม ก็พอได้มีที่ทำมาหากินอยู่ครับผม ก็ ฝากด้วยนะครับกับช่อง น้อยๆ ช่องเขยอีสาน Channel นะครับ เขยอีสานเป็นภาษาไทยนะครับ Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิป แต่ละคลิปนะครับผม ก็ตอนนี้ได้ ร้อยสามสิบ สามสิบสี่ สามสิบสี่ผู้ติดตามแล้วครับผม ยังยาวไกลครับ ค่อยๆทำไปครับผมทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ เราไม่ใช่ดาราไม่ใช่ คนที่หน้าตาดีนะครับผม เรามันเป็นคนทำมาหากิน เป็นคนรับจ้าง ตอนนี้ก็ได้ขึ้นโทเวมาแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปแวะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนครับ แล้วก็ยิงยาวเลยครับที่สุโขทัยแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศให้มาดูให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ